พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ชีวิตคริสเตียน สัปดาห์ที่สอง การต่อกิ่ง วันอังคารและวันพุธ เลขโรมันสาม ในการต่อกิ่งนั้นชีวิตสองชีวิตที่คล้ายคลึงกันได้เข้าสนิทกัน แล้วจากนั้นก็เติบโตขึ้นด้วยกัน อาราบิกหนึ่ง การต่อกิ่งจะได้ผลก็ต่อเมื่อชีวิตที่ถูกนำมาต่อกิ่งกันมีความคล้ายคลึงกัน อาราบิกสอง เนื่องจากชีวิตมนุษย์ของเราถูกสร้างตามพระฉายาและพระลักษณะของพระเจ้า ชีวิตมนุษย์จึงสามารถเข้าสนิทกับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้ อาราบิกสาม ชีวิตมนุษย์ของเราคล้ายคลึงกับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์กับชีวิตมนุษย์จึงสามารถต่อกิ่งเข้าด้วยกัน แล้วก็เติบโตขึ้นด้วยกันอย่างอินทรียภาพ เลขโรมันสี่ พระคริสต์จำต้องผ่านขั้นตอนของการกลายเป็นเนื้อหนัง ตรึงตายและเป็นขึ้น เพื่อที่จะให้เราได้ต่อกิ่งกับพระองค์ อาราบิกหนึ่ง พระคริสต์ได้กลายเป็นเนื้อหนังมาเป็นเชื้อสายของดาวิด กิ่งของดาวิด หน่อ เพื่อเราจะต่อกิ่งเข้ากับพระองค์ พระองค์ทรงกลายเป็นเหมือนกับเรา เพื่อพระองค์กับเราจะสามารถต่อกิ่งเข้าด้วยกัน สอง พระคริสต์ทรงถูกตัดบนกางเขน เพื่อเราจะสามารถต่อกิ่งเข้ากับพระองค์ วงเล็บหนึ่ง การที่พระคริสต์ทรงกลายเป็นกิ่งของดาวิดนั้น ไม่ได้หมายความว่าพระองค์สามารถต่อกิ่งเข้ากับเราได้ วงเล็บสอง การต่อกิ่งจำเป็นต้องมีการตัด กิ่งสองกิ่งไม่สามารถต่อเข้าด้วยกัน เว้นเสียแต่ทั้งคู่จะถูกตัด กอไก่ พระคริสต์ทรงถูกตัดในเวลาที่พระองค์ทรงตายบนกางเขน ขอไข่ เราถูกตัดในเวลาที่เรากลับใจและต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า วงเล็บสาม หลังจากที่มีการตัดแล้ว การเชื่อมต่อและการเข้าสนิททางอินทรียภาพก็เกิดขึ้น ดังนั้นในการต่อกิ่ง เราจำต้องมีการตัด การเชื่อมต่อ และการเข้าสนิททางอินทรียภาพ อาราบิกสาม หลังจากที่พระคริสต์ทรงถูกตัดบนกางเขน พระองค์ทรงเป็นขึ้นกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต วงเล็บหนึ่ง เมื่อพระคริสต์ทรงกลายเป็นพระวิญญาณเช่นนี้ พระองค์ก็พร้อมแล้วสำหรับการต่อกิ่ง วงเล็บสอง ทันทีที่เรากลับใจและต้อนรับองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ผู้เป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ก็จะเข้าสู่ภายในวิญญาณของเรา นำชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ใส่ไว้ในเรา และเราก็ต่อกิ่งเข้าด้วยกันกับพระคริสต์ กอไก่ชีวิตนี้คือชีวิตแห่งการตายและการเป็นขึ้น ขอไข่ในฐานะพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต พระคริสต์ทรงนำลูกกุญแจแห่งการตายและการเป็นขึ้น ใส่ไว้ในเราซึ่งเป็นผู้เชื่อ เพื่อเราจะได้ตายและเป็นขึ้นด้วยกันกับพระคริสต์ คอควายเราถูกต่อกิ่งเข้าด้วยกันกับพระคริสต์ในการตายและการเป็นขึ้นนี้ สัปดาห์ที่สอง วันอังคาร การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โรมบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเจ็ดถึงข้อสิบแปด ได้ทรงโปรดนำท่านผู้เป็นกิ่งมะกอกเทศป่ามาต่อกิ่งไว้ท่ามกลางกิ่งเหล่านั้น ให้ร่วมมีส่วนรับน้ำเลี้ยงที่อุดมสมบูรณ์จากรากต้นมะกอกเทศ จงอย่าอวดดีต่อกิ่งเหล่านั้น พึงระลึกว่าท่านไม่ได้ค้ำจุนรากนั้น แต่รากต่างหากได้ค้ำจุนท่าน ในการที่ชีวิตชนิดหนึ่งจะถูกนำมาต่อกิ่งกับชีวิตอีกชนิดหนึ่งได้นั้น ทั้งสองชีวิตจะต้องคล้ายคลึงกันมาก ตัวอย่างเช่น การนำกิ่งจากต้นกล้วยไปต่อกิ่งกับต้นท้อ คือสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่การนำกิ่งของต้นท้อพันเลวไปต่อกิ่งกับต้นท้อที่แข็งแรง และให้ผลผลิตมากนั้น ย่อมเป็นไปได้อย่างแน่นอน เพราะชีวิตของต้นไม้สองต้นนี้คล้ายคลึงกันมาก เราอาจนำหลักการนี้ไปปรับใช้กับการแจกจ่ายชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่มนุษย์ได้ เนื่องจากชีวิตมนุษย์ของเรานั้นถูกสร้างขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้าและพระลักษณะของพระเจ้า ชีวิตมนุษย์จึงถูกนำไปเข้าสนิทกับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ได้ แม้ชีวิตมนุษย์ของเราจะไม่ใช่ชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ แต่ชีวิตนี้ก็คล้ายคลึงกับชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นชีวิตสองชนิดนี้จึงสามารถนำมาต่อกิ่งเข้าด้วยกัน และเติบโตไปด้วยกันอย่างอินทรียภาพได้อย่างง่ายดาย ชีวิตของต้นพันธุ์เลวไม่ได้สูญหายไปไหน แต่เติบโตไปด้วยกัน เป็นหน่วยเดียวกับชีวิตของต้นไม้ที่ให้ผลใหญ่และหวาน นี่เป็นอีกครั้งที่เราจะเห็นว่า นี่ไม่ใช่ชีวิตที่แลกเปลี่ยน แต่เป็นชีวิตแห่งการต่อกิ่ง เลือกอ่านข่าวสาร ในเรื่องของการต่อกิ่งนั้นมีอยู่สองด้านเป็นหลัก คือการตัดและการเชื่อมต่อกับการเข้าสนิท หากเราไม่มีการตัดก็ไม่สามารถมีการต่อกิ่งได้ ถ้าอยากจะนำกิ่งจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปต่อเข้ากับต้นไม้อีกต้นหนึ่ง กิ่งนั้นก็ต้องถูกตัดเสียก่อน หลังจากที่มีการตัดแล้ว การเชื่อมต่อหรือการเข้าสนิทจึงจะเกิดขึ้น การเข้าสนิทนี้เป็นอินทรียภาพ ดังนั้นในการต่อกิ่งเราจึงมีการตัด การเชื่อมต่อและการเข้าสนิททางอินทรียภาพ การตัดเทียบได้กับการตายของพระคริสต์ ส่วนการเข้าสนิทนั้นเทียบได้กับการเป็นขึ้นของพระคริสต์ ในการตายของพระคริสต์ชีวิตเก่าของเราได้ถูกตัดออกไป และในการเป็นขึ้นของพระคริสต์เราก็ได้เข้าสนิทกับพระองค์เพื่อจะเติบโตขึ้นต่อไป ประสบการณ์ที่มีต่อการตายของพระคริสต์ทำให้เราตายต่อกฎบัญญัติ ในขณะที่การเป็นขึ้นนั้นทำให้เรามีชีวิตอยู่ต่อพระเจ้า มีเพียงโดยการต่อกิ่งเข้ากับพระคริสต์เท่านั้น เราจึงจะสามารถเป็นหนึ่งกับพระองค์ในการตายและการเป็นขึ้นของพระองค์ ในตัวเราเองนั้น เราไม่มีทางตายต่อกฎบัญญัติและมีชีวิตอยู่ต่อพระเจ้าได้ อย่างไรก็ดี เมื่อความล้ำค่าขององค์พระเยซูเจ้าถูกซึมซาบเข้าสู่เรา และเราเริ่มชื่นชอบพระองค์ เราก็ได้ถูกต่อกิ่งเข้ากับพระองค์แล้ว ในด้านหนึ่งเราถูกตัด อีกด้านหนึ่งเราก็ได้เข้าสนิทกับพระคริสต์ในชีวิตแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์ หลังจากที่การเข้าสนิทนี้เกิดขึ้น เราก็ได้เข้าสนิทกับพระคริสต์อย่างอินทรียภาพ บัดนี้เราจึงควรมีชีวิตอยู่ในการเข้าสนิททางอินทรียภาพนี้ ในด้านลบเราได้ถูกตัดในการตายของพระคริสต์ ในด้านบวกเราได้เข้าสนิทกับพระคริสต์ในการเป็นขึ้นของพระองค์ ในการตัดนี้เราไม่เพียงตายต่อกฎบัญญัติเท่านั้น แต่ยังได้ตายต่อทุกสิ่งที่นอกเหนือจากพระเจ้าด้วย ถ้าพิจารณาตามคาลาเตียบทที่หก เราได้ตายต่อโลก ซึ่งชี้ถึงโลกฝ่ายศาสนา โดยเฉพาะผ่านการตรึงกางเขนของพระคริสต์ เราได้ตายต่อทุกสิ่งที่นอกเหนือจากพระเจ้า โดยการตัดที่ครอบคลุมสรรพสิ่งแห่งการตายที่ครอบคลุมสรรพสิ่งของพระคริสต์บนกางเขน เนื่องจากเราได้ถูกต่อกิ่งเข้ากับพระคริสต์แล้ว ประสบการณ์ของพระองค์จึงได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ของเรา ในเวลาที่พระองค์ตายบนกางเขน เราก็ตายอยู่ในพระองค์ เมื่อพระองค์ถูกตรึงกางเขน เราก็ถูกตัดออกจากต้นมะกอกเทศป่า นี่หมายความว่าเราถูกตัดออกจากตัวเอง เนื้อหนัง ฝ่ายโลก ศาสนา และกฎบัญญัติ รวมทั้งกฎเกณฑ์ของกฎบัญญัตินั้น นอกจากนั้น เพราะเราได้ถูกต่อกิ่งเข้ากับพระคริสต์แล้ว การเป็นขึ้นของพระองค์จึงกลายเป็นประวัติศาสตร์ของเราด้วย ฉะนั้นเราจึงสามารถเป่าประกาศได้อย่างเข้มแข็ง ว่าเราได้ถูกตรึงตาย ฝัง และเป็นขึ้น ร่วมกับพระคริสต์แล้ว เราช่างมีประวัติศาสตร์ที่ดีเลิศยิ่งนัก เมื่อถูกตัดจากทุกสิ่งที่นอกเหนือจากพระเจ้าแล้ว เราก็ได้ตายต่อศาสนา ทั้งศาสนายูดาย นิกายคาทอลิก และโปรเตสแตนต์ ด้านหนึ่งของประวัติศาสตร์ของเราครอบคลุมถึงการตรึงตาย ซึ่งโดยการตรึงตายนี้เราจึงถูกตัดออกจากทุกสิ่งที่นอกเหนือจากพระเจ้า แต่อีกด้านหนึ่งของประวัติศาสตร์นี้ก็ครอบคลุมถึงการเป็นขึ้น ซึ่งในการเป็นขึ้นนี้เราได้เข้าสนิทกับพระเจ้าตรีกภาพ ในการเข้าสนิทนี้เราได้เป็นหนึ่งกับพระเจ้าตรีกภาพอย่างสิ้นเชิง เราทุกคนล้วนต้องมองเห็นนิมิตนี้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าเรามองเห็นนิมิตของการเข้าสนิททางอินทรียภาพนี้ การดำเนินชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไป เราจะตระหนักว่าเราได้ถูกตัดออกจากแหล่งกำเนิดเก่า และเข้าสนิทกับพระองค์ผู้ทรงพระชนม์แล้ว เลือกอ่านค้นคว้า บทเรียนชีวิตคาลาเตียตอนที่เก้า